Hi, my name is p i i l i p g a l l m You can call me Kim. I come from Nakhon Pathom, Thailand. I live in Nakhon Pathom. I am 21 y e a r old. There are 4 people in my family. They are father, mother, brother and me. I am student at Nakhon Pathom University. My major Public Administration. ไม่ฟิลด์สับเจ็คคอมพิวเตอร์วอตบีไอเฮียยิทเตอร์อะมอลล็อกฟูอะฟูออฟและเข้ามาถมเราจะพาทูนิวออสต์ซิตี้ดีพีส์อะวอลลี่ไวน์แอนด์ยิทฟูอิสยิทอะเฟสฟอร์สติวเด้นออฟและเข้ามาถมเราจะพาทูนิวออสต์ซิตี้คำซิดแอนด์ลีเล็ก In the evening there are a lot of students running and exercising. อินเดเลฟเพสอิสเดอร์มาม่าบิวติงเดอร์มาม่าบิวติงอิสอาบบิวติงอินเดอร์เซ็นเตอร์ออฟนครปฐมราชภัฏจุลุโลสตี้อิสอิสอาบบิวติงเชฟไลท์อาบมาม่าครับ inside the มาม่าบิวติง there is อาบลุ่ม that is อาบเลนเกตเซ็นเตอร์ walk about ลุ่ม They can organize various activity. Writer in this art ah, graduation. s c i e t i s activity or the various activity of each band. You can use this mama b u i l d i n g to organize activity. แอนออฟไซด์เดอะมา마บิลดิ้งเดอะอีสต์อัพปาร์กิ้งวอตเวอร์เมนี่คาแคนบีปาร์กิ้งแอนเดอร์พาสซี่มรับปัญญา building is s ok e ah b i i n g u e building t o u i l d i is s e a building used for holding listing and organizing a i activity and this t h r e ญ building is m o d e s

อินซาี no ิวพีสมาเฟอร์ริตเทเวลพีสวัดพระพุมธเจดีราชาวรวิหารปิกพีสอาร์เฟิร์สทัสโรโยโมนาสเบรรี่ราชาวรวิหารไทม์เท้าพระพุมธเจดี เซ b e ตอร์ e ูบีเดอร์ลาเคปฟิลมแลาโวิ ออฟคิงลามาโฟล์อินวันเทาสั้นแอคคาริบบิตซ์ชีบายอีสมารจิตี้เบอรคิงแอปเปอร์ริงอินทูบีบิวเบอร์โคล่าเบอร์ออริจินัลเจดีวิสต์วอตแอนด์อเจดี and it is in the early 14th century AD. Due to the shape, to the embarcador in an embedded style, it is similar in excellent. จีดีคิงเดียร์วิสวอสบิวดูวิ่งเดอร์เลนออฟคิงอโศกเดอร์คอนสเตชั่นออฟลิวจีดีวอสคอมเพสดูวิ่งเดอร์เลนออฟคิงลาวนาโฟอินวันพาวซ์นั่นฮันเลสเซนตี้คอร์ทอลคอนสเตชั่นทาวน์วอสเซเวนทีเดีย เป็น w j d h a Circular Shape Inverted Bell Shape l a n g Car Style Gas i s t High f r o m the Ground to the Top of the Car Apple s m i l a y One l o e t Meter The h a s Measure a p p l m i l e t w o l o r t e t Meter ตั้งต m 7 a.m. t เ8 p.m. เราวเดื o น e ฤศจิกายนข a งป e น r ้ว e r e ั r คารศุก o ์มอสหนี่ถึงวัรปผมเดี thank you คุณชอบว่าคุณชอบอะไรที่สุดฉันชอบดื่มคุณมีอะไรแนะนำไหมโซดาดีโซดาเลมอนโซดาแก๊ปโซดาแอปเปิ้ลโซดาแอนด์กีวีโซดาและซินดิงไททีนยูทีนนิวทีน ไต้หวันนิวทีมเลมอนทีมแอนแบ็คทีมเกไพ่ทินวันฮารุดเดยเตมเมนูแอด์อัพโปรโมชั่นบายวันทีวันวดทีมเมนูดูนูวอนแนด์สัตว์ฟีิทไพ่ทีมโอเคดูยูวอนเ์ทอ I don't want to สีิบ,บ thank you you please come again next time okay thank you thank you